เพราะเกิดเป็นอรูปพรหมแล้วก็เป็นพรหมที่ ไม่มีรูป การรับฟังธรรมมันต้องอาศัยรูปคือตา ที่จะมองผู้แสดงเป็นต้นนะครับแล้วหูจะฟังธรรม ตาหูเป็นฝ่ายรูปธรรมไม่เกิดเมื่อไม่มีรูปทั้งหมด แล้วเอาอะไรมาเป็นอุปกรณ์ฟังธรรมพวกนี้มีแต่นามธรรมคือความรู้สึกนึกคิด มีจิตใจอย่างเดียว พูดง่ายๆระหว่างกายกับใจกายไม่มีมีแต่ใจ ก็หมดโอกาสไป ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่า คนที่ทำบาปชั่วช้าขนาดว่าอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นต้น ตายไปพระพุทธเจ้ายังไม่เปล่งพระอุทานว่า มหาชานิโยชิบหายซะใหญ่แล้วเลย แต่ว่านี่ไปสู่ภพสูงสุด สุคติภพสูงสุด กับตรัสบอกว่ามหาชานิโย เป็นงั้นไป ใครๆก็หวังสุคติ ตายไปอย่าไปนรก ขอให้ไปสู่สุคติ ถ้าหากว่าสุคติสูงสูงก็ยิ่งดีเป็นทั้งพรหมได้ก็ยิ่งดีคิดไปอย่างนั้น แต่ปรากฏคำพูดของพระพุทธเจ้าในอย่างนี้นะครับ แสดงว่าไม่แน่ซะแล้ว ว่าจะดีเสมอไป ถ้าเกิดเป็นอรูปพรหม โดยที่ไม่เคยฟังธรรมมาก่อนหน้านั้นนี่มีเงื่อนไขนิด ไม่ได้สำเร็จเป็นอริยบุคคลชั้นต่ำกว่าอรหันต์ที่ยังต้องเกิดอีกมาก่อนหน้านั้น ถ้าจะพ้นจากสังสารวัฏพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะไป ก็ต้องฟังธรรมและปฏิบัติ ทีนี้ไม่มีอุปกรณ์รับฟังธรรม จะปฏิบัติให้ถูกต้องมันต้องฟังเสียก่อน ไม่อาจจะฟังได้รับทราบได้ว่าความจริงมันเป็นเช่นไรข้อปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นยังไง ก็ไม่ต้องพูดถึงและการปฏิบัติก็ไม่มีกันไปเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ สังสารวัฏนั้นก็ยืดเยื้อต่อไปอีก เป็นเหตุให้เกิดอีกตายอีกเกิดอีกตายอีกแล้วแล้วเราเราวนเวียนอยู่ในภพในภูมิทั้งสามสิบเอ็ดตามสมควรแก่กรรม ไอ้คราวนี้กรรมมันส่งไปเกิดเป็นอรูปภูมิหมดกำลังของอรูปาวจรกุศลกรรมแล้วก็ไปตามภูมิต่างๆต่อไปอีก แม้แต่จะตกนรกก็ยังตกได้ต่อไปอีก เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้สาระประโยชน์อะไร แล้วไม่มีวันที่จะตรัสรู้ธรรมเพราะว่าไปเกิดอยู่ที่นั้น พระพุทธเจ้าทรงอุบัติในโลกประกาศพระศาสนาปรินิพพานล่วงลับไปแล้วหลายพระองค์ อารูปประพรหมตนนี้ก็ยังอยู่เพราะว่าอายุยืนเห นับเป็นหมื่นหมื่นมหากัปคิดดูเถอะ พอหมดกำลังฌานกลับมาเกิด ไอ้ทีแรกก็ต้องเกิดในสุคตินั่นแหละก่อน เพราะว่ากุศล มันเหมือนกับว่าเป็นเศษกรรม เศษกุศลกรรมยังหลงเหลืออยู่ ก็ให้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาชั้นกามาวจร แต่ไปเกิดในภูมิที่ไปด้วยอำนาจสมาธิ จิตอยู่ในฌานนั้นเป็นส่วนมาก จิตใจก็จะนิยมยินดีในความสงบของสมาธิ ติดมา พอมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาชั้นกามาวจรก็มีหวังว่าจะทำฌานนั่นแหละอีก พอทำฌานแล้วก็ไปเกิดเป็นอรูปพรหมอีกสั่งสมมาแล้วนี่ คล่องมาแล้วเคยมาแล้ว ทีนี้ก็หมดโอกาสกันไปเลย แต่คนที่ตกนรก ทำบาปทำชั่วขนาดอนันตริยกรรม พ้นบาปกรรมนั้นแล้วมาตั้งอยู่ในสุคติ ถ้าสั่งสมมาบ้างก่อนหน้าจะไปตกนรกอย่างพระเทวทัต ก็ยังมีโอกาสได้ตรัสรู้ธรรมเลยพระเทวทัตนี่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์เอาไว้แล้วว่า จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า อาศัยปัจจัยที่ ทำไว้ก่อนหน้าจะไปนรก แต่ว่าท่านอาลานดาบสอุทกดาบสไม่มีปัจจัยอะไรอะไรสั่งสมไปเลย มีแต่ชาติ ข้อนี้ขอให้สำเนียกกันให้ดี เพราะว่าเวลานี้เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่หนทางนิพพานไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์ มาเป็นหนทางพ้นทุกข์นั่นก็คือการเจริญสมาธิ ชอบกันเสียจริงสำนักปฏิบัติที่ไหนที่ไหนก็ให้เจริญสมาธิทำจิตให้สงบอย่างเดียว ถ้าเอาแต่เจริญสมาธิทำจิตให้สงบแล้วมันจะไปเกิดปัญญาความรู้อะไรยังไง พอเข้าห้องปั๊บก็นั่งขัดสมาธิหลับตาตี แล้วจะไปเห็นอะไร อ๋อรู้แล้วเห็นความมืดไงนะ แล้วจะไปเห็นอะไร พระองค์มีจะจะทรงสอนให้เปิดตามองโลกตามความเป็นจริง เมื่อมีตาก็ใช้ตาเมื่อมีหูก็ใช้หู เพียงแต่ว่าให้รู้จักขอบเขตของการใช้สักแค่ไหน เขาเรียกว่าสำรวม สำรวมตาสำรวมหู ถ้าหากว่าจะปฏิบัติ ทีหนึ่งต้องไปอยู่ที่เงียบ อย่าให้ได้ยินอะไร ต้องหลับตาจะอย่าให้ได้เห็นอะไรแล้วมันจะวิเศษวิโสไปกว่าคนตาบอดหูหนวกได้ยังไง ความจริงด้อยกว่าเขาซะอีกนะ ไอ้ตัวเองมันก็ต้องถึงคราวมันก็ต้องลืมตา จะกินข้าวอย่างนี้กินยังไงไม่ใช่ เข้าห้องน้ำหมด บางทีก็ต้องฟังสรรพเนียงต่างๆเพื่อบริหารตนให้อยู่อย่างสะดวกในโลกปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสู้คนตาบอดหูหนวกเขาไม่ได้เขาเด็ดขาดกันไปเลย มันมีอยู่ทีนะผมอยากจะออกนอกเรื่องนี้ พระองค์เสด็จจาริกไป นะระหว่างทางเกิดไปเจอ สาวกที่เป็นลูกศิษย์ของนิครนนาฏบุตรยืนทรมานร่างกายให้ลำบาก ยืนขาเดียว บางคนก็กั้นลมหายใจ โอ้ทำกันโดยประการต่างๆก็เสด็จเข้าไปถาม ก็คงจะสงสงสัยว่าทรงจะเล็งเห็นอุปนิสัยพอจะโปรดได้กำมังไม่อย่างนั้นก็จะไม่ทรงเกี่ยวข้องไว้เลย ว่าไอ้ที่ท่านปฏิบัติอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร นักบวชพวกนั้นก็บอกว่าเขาเรียกว่าสำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์ของท่านน่ะคือยังไง ก็หลับตา ปิดประตูหู ไม่ให้เห็นไม่ให้ได้ยิน แล้วทำยังไงถึงจะไม่เห็นไม่ให้ยิน อ่ะ นั่นก็คือว่า พวกนี้เป็นพวกได้ฌาน ก็เข้าฌานพอเข้าฌานมาก็ปิดประตู ตาหูอะไรหมดไม่รับทราบ จิตดิ่งเป็นทางสมาธิท่าเดียว นี่แหละเรียกว่าสำรวมอินทรีย์อินทรีย์หกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่รับรู้รับทราบอะไรนั่นเอง เขาเรียกว่าสำรวมอินทรีย์ อย่างนี้อย่างที่ผมว่านะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าว่าตามผมนะที่ผมว่าไปก่อนนะว่าตามที่พระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า ถ้าอย่างนั้นคนตาบอดคนหูหนวกก็ต้องดีกว่าท่าน เขาก็ถามว่าดีกว่าอย่างไง พวกท่านก็ต้องลืมตา พวกท่านก็ต้องเหี่ยโสตสบับเป็นบางครั้งบางคราวท่านจะอยู่อย่างปิดตานะ ปิดหูไปตลอดนะไม่ได้หรอก ท่านไม่อาจจะทำกิจอะไรอะไรได้ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้น เมื่อท่านทำไม่ได้อย่างนั้นก็เป็นอันว่าพวกตาบอดหูหนวกจริงๆนะดีกว่าท่าน สำรวมอินทรีย์ได้เด็ดขาด อ้าวคราวนี้เป็นคนมีปัญญา ทรงพูดกระตุ้นนิดนึงนะก็เฉลียวใจทันที ก็ย้อนถามว่า แล้วสำรวมอินทรีย์ในธรรมวินัยของพระองค์มีหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามีไม่ใช่ว่ามี เขาก็ถามว่าเป็นไฉนก็ตรัสไว้ว่า จักขุนารูปังเทสวานิณนิมิตตคาหิโหติ นานุพยัญชนะกายเป็นต้น แปลว่าเห็นรูปด้วยตาแล้วก็ไม่เป็นผู้ถือเอานิมิต ไม่เป็นผู้ถือเอาอนุพยัญชนะ ปฏิบัติเพื่อไม่ให้อกุศลธรรมทั้งหลายคืออภิชฌาความยินดีโทมนัสไหลตามเข้าไปเพราะเหตุที่ไม่สำรวม ว่าไปทุกทวารเลย ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะดมกลิ่นแล้วก็ไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะว่าไปหมด นะคำว่านิมิตก็คือว่า สาระเกี่ยวกับว่าเป็นหญิงเป็นชาย เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นผู้นั้นเป็นผู้นี้ถ้าอนุพยัญชนะเป็นคนสูงเป็นคนเตี้ยเป็นคนขาวเป็นคนดำเป็นคนอ้วนเป็นคนผอมอย่างนี้ เขาเรียกว่าอนุพยัญชนะ นิมิตอนุพยัญชนะในภาพถ้าในเสียงก็เสียงทุ้มเสียงแหลม เสียงโสปราโนเสียงบาริโทน อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ถือว่านั้น มาสำรวมอินทรีย์คือมามีสติมาตั้งอยู่ที่ตาที่หูเสีย เห็นก็เห็นไปไม่ถือเป็นสาระในสิ่งที่เห็น ได้ยินก็ได้ยินไปไม่ถือสาระในสิ่งที่ได้ยินว่างั้นก็แล้วกัน อธิบายให้ฟังง่าย อย่างนี้แหละสำรวมอินทรีย์ เขาเลื่อมใสเขาก็ติดตามพระพุทธเจ้าไปบวช บวชประพฤติธรรมอยู่ไม่นานท่านผู้นี้ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป เป็นอย่างนี้นะ นั่นแหละแสดงว่า มันไม่ใช่หนทาง แสดงว่าการเจริญสมาธิ อย่างพวกนี้กับพวกใดฌาน ก็ไม่ใช่หนทางทรมานร่างกายให้ลำบากก็ไม่ใช่หนทาง ธนาลานดาบทอุทกาดาบทได้สมาธิถึงขั้นอรูปฌานสูงส่ง ไหนบอกว่าสมาธิเป็นบาทแห่งปัญญา ท่านเหล่านี้มีสมาธิถึงขั้นสูงส่งอย่างนี้ทำไมถึงไม่เกิดปัญญาเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริง ไอ้คำนี้ต้องมาทำความเข้าใจ เคยถามเป็นอุปมา ให้นักเรียนธรรมะตอบซึ่งพอยกอุปมาเขาก็เข้าใจความได้การปีนต้นไม้จะต้องมีการเข้าไปสู่โคนไม้เป็นปัจจัย ถูกหรือไม่ การจะปีนต้นไม้ต้องมีการเข้าไปสู่โคนต้นไม้เสียก่อนเป็นปัจจัยถูกไหม ถูกสิ ยืนอยู่ห่างแล้วจะไปปีนมันได้ยังไงหรอ แต่ใครก็ตามเข้าไปสู่โคนไม้แล้วคนนั้นต้องปีนต้นไม้ อย่างนี้ถูกไหม อ่าเห็นไหมไม่แน่เขาเข้าไปอาศัยร่มไม้ก็ได้ อ่าเป็นอย่างนี้หรือเข้าไปเก็บไอ้ผลไม้ที่หล่นอยู่ตาม โคนต้นนั้นก็ได้มันก็จำเป็นเข้าไปสู่โคนไม้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ปีน การปีนต้นไม้อาศัยการเข้าถึงโคนไม้เป็นปัจจัยแต่การเข้าถึงโคนไม้ไม่แน่ว่าจะเป็นปัจจัยให้ปีนต้นไม้ เหมือนกัน ปัญญามีสมาธิเป็นปัจจัยเพราะปัญญาการรู้เห็นตามความเป็นจริงต้องมีแก่คนที่มีจิตสงบเป็นสมาธิ ตามควรแก่ไอ้ปัญญาที่จะหยั่งรู้ แต่ว่าการเจริญสมาธิ ไม่แน่ว่าจะเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ปัญญาต้องอาศัยสมาธิเป็นปัจจัยแต่ว่าสมาธิ ไม่จำเป็นว่ามีแล้วเป็นปัจจัยแก่ปัญญาเสมอไป เอาอีกทักอุปมาถ้าหากว่ายังไม่ชัด การเดินมีขาเป็นปัจจัย ถ้าหากว่าเราไม่มีขาเราเดินได้ไหมล่ะ ขาง่อยขาพิการ ถ้าพูดว่าการเดินมีขาเป็นปัจจัยถูกไหม ก็ต้องถูก ทีนี้พูดกลับกันแรก ขาจะเป็นปัจจัยแก่การเดินถูกไหม เวลานี้มีขาไหม อ่ามีแล้วเดินไม่มีไหม ไม่มีเห็นไหม แต่เมื่อไรเดินเวลานั้นอาศัยขาเป็นปัจจัยเดิน ไม่เดินก็แล้วไป เหมือนกันเลยครับ เวลาจะเกิดปัญญาเวลานั้นจิตต้องสงบเป็นสมาธิแต่สมาธิอย่างไรแค่ไหนนะนั่นเป็นรายละเอียดต่อต้องมีสมาธิ แต่เวลาใดมีสมาธิในเวลานั้นไม่จำเป็นต้องมีปัญญา นะการตรัสรู้ธรรมไม่ใช่ด้วยอำนาจสมาธิ สมาธิไม่ได้รู้เป็นธรรมชาติที่ทำจิตให้สงบอย่างเดียว เพียงแต่ว่าอาศัยกันคนเราจะรู้ อะไรท่องแท้ตามความเป็นจริงจิตต้องสงบไปในสิ่งที่ตนจะรู้ก่อนเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นไม่แน่ ท่านอาลานดาบทอุทกดาบทเอาแต่เจริญสมาธิสมาธิของท่านไม่ได้เป็นบาทแห่งปัญญาอะไร เพราะฉะนั้นเจริญไปเถอะสมาธิในที่สุดปัญญาก็เกิดเองจึงเป็นคำพูดที่เหลวไหลที่สุดแต่เวลานี้ก็ให้ทำกับสมาธิ อาจารย์ก็จะบอกว่าสมาธิดีแล้วปัญญาก็จะตามมานะ ว่างั้น บางท่านบอกว่าเมื่อตะกี้ฟังไม่ทัน ว่า รู้อะไรแค่ไหนยังไง ถึงได้ชื่อว่าอุคติตัญญูบุคคลเป็นต้น ขอพูดสั้นๆรวบรัดให้ฟังง่ายขึ้น นั่นก็คือว่าถ้าหากแต่แค่ยกหัวข้อขึ้นแสดง ยังไม่ได้แจกเลย ก็เข้าใจทะลุปลุกโปร่งแทงตลอดทำได้ตรัสรู้ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าอุคติตัญญู อย่างอริยสัจ อริยสัจมีสี่ สี่อย่างอะไรบ้างได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จบแค่นี้รู้เรื่อง เข้าอกเข้าใจแทงตลอดพวกนี้พวกอุคติตัญญู เป็นอันว่าอุคติตัญญู แสดงแต่อุเทศให้ฟัง อุเทศแล้วก็แปลว่าหัวข้อนั่นแหละ ถ้าเป็นวิปจิตัญญู ต้องถึงขั้นนิเทศนิเทศนะแปลว่าแสดงไข แจกแจงหัวข้อที่ยกขึ้นมา อุเทศหัวข้อที่ยกขึ้นมาอีกที ทีนี้ก็ ทุกขสัจ คืออะไร คือชาติชราพยาธิมรณะ เกิดแก่เจ็บตาย ประจวบกับสิ่งที่เกลียดพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความทุกข์กายทุกความทุกข์ใจ ตลอดจนความคับแค้นใจโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ สมุทัยก็คือตัณหาสาม นิโรธก็คือพระนิพพานอันเป็นที่ดับทุกข์อย่างนี้เป็นต้น นะแจกเพียงแค่นี้ เขาเรียกว่านิเทศ นิเทศนี้ เหมาะสำหรับบุคคลที่นับว่าเป็นวิปัจจิตัญญูพวกนี้แจงต้องแจก เอาแค่อุเทศไม่พอ แต่อีกพวกน้องยิ่งไปกว่านั้น เขาเรียกว่าปฏินิเทศ แปลว่าแจกแสดงเป็นทีละบท พวกเนยยะนี่เองแน่ต้องฟังถึงขั้นนี้ พอตรัสว่า ทุกข์ได้แก่ชาติชราพยาธิมรณะเป็นต้นแล้วก็ยังแจกแสดงยิ่งไปกว่านั้นอีกคือว่าแจกเป็นทีละบทติดต่อไปทีเดียว ว่าความเกิดเป็นไฉน ได้แก่ความเกิดความเกิดทันทีความเกิดพร้อมความปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลาย อะไรต่ออะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าไอ้ความจะเกิดนะคืออย่างนี้ แล้วนะแก่เป็นไฉนก็ได้แก่ภาวะที่ฟันหักผมหงอก ผิวหนังเหี่ยวย่นอะไรอย่างที่ตรัสไว้ในพระสูตรถ้าถึงอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าปฏินิเทศ ปฏินิเทศนมสำหรับเนยยะ ส่วนว่าพวกปทปรมะซึ่งเป็นอย่างที่สี่นี้นะครับ นอกจากจะแสดงให้ฟังซ้ำๆซากๆหลายครั้งหลายหน แล้วยังให้อยู่อบรมคือปฏิบัติ ติดต่อกันไปเรื่อยคอยมีกัลยาณมิตรคอยมีอาจารย์ประคับประคองการปฏิบัติของตนไป แต่ว่ายังไงยังไงก็ไม่อาจจะบรรลุไม่อาจจะตรัสรู้ธรรมในอัตภาพนั้นได้ ก็ได้แต่สั่งสมไปในชาติถัดไป แต่ที่ท่านวัดกันว่าใครจะเป็นประเภทไหนอะไรยังไงวัดที่การฟังธรรม แล้วเกิดความเข้าอกเข้าใจแทงทะลุปลุกโปร่งเป็นสำคัญ อย่างนี้นะครับ พวกปทปรมะนั้น อย่าไปเข้าใจว่าเป็นคนพาลเป็นคนบอดไม่รู้อะไร คำว่าปะทะปะทะในที่นั้น มันแปลว่าบทก็จริงแต่หมายถึงการปฏิบัติ มีบทเป็นอย่างยิ่งคือต้องมีการปฏิบัติกันเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง อบรมเป็นบารมีไว้เอาละไม่ตรัสรู้ในอัตภาพนี้แต่ว่าในอัตภาพที่เข้าถึงคือในชาติถัดไปต่อต่อไปนั้น ได้ตรัสรู้ธรรมแน่ ส่วนคนพาลคนโง่คนหลงอะไรอย่างที่ว่านั้นนอกไปจากสี่จำพวกนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ควรที่จะดูถูกปัญญาของคนอื่นด้วยคำพูดว่า ไอ้ปะทะปรมะ <laughs> ให้คนพูดขอให้ได้อยู่ในชุดเขาซะก่อนเลย <laughs> เอาละทีนี้มาว่าต่อนะครับ พอทรงเห็นว่าไม่อาจจะโปรด ท่านดาบสทั้งสองนั้นได้แล้ว ทีนี้ใครต่อไปที่จะรับเทศนาของพระองค์เอาไปประพฤติปฏิบัติตามได้ ก็ทรงนึกถึงกุลบุตรห้าคน ใครบ้างโกณฑัญญวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ เพราะท่านทั้งสองนี้เคยปฏิบัติประเภทอัตตกิลมัฏฐานุโยคมาพร้อมกับพระองค์คือการทรมานร่างกายลำบาก พอพระองค์ทรงยกเลิก การทรมานกายให้ลำบาก ด้วยทรงเห็นว่ามันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ หรือถ้าหากว่าใครจะพ้นทุกข์ถึงพระนิพพาน ได้ด้วยการทรมานร่างกายให้ลำบาก พระองค์ต้องเป็นคนหนึ่งที่ได้แจ้งพระนิพพานได้ตรัสรู้ธรรมแล้วเพราะว่า คนที่ทรมานให้ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้ายังขืนทรมานร่างกายต่อไปอีก ตอนนั้นกำลังอดพระกยาหารคืออดอาหารต่อไปอีกอานิสงส์ที่ได้รับคือความตายไม่ใช่การตรัสรู้ธรรม พอทรงเห็นอย่างนี้แล้วก็ทรงเลิกล้ม การทรมานร่างกายให้ลำบากหันกลับมาเสวยพระกยาหาร อย่างเดียว พูดง่ายๆว่าเอาแต่ทรมานร่างกายลำบากนั้น ไม่มีทางจะถึงนิพพานแน่ วิธีการอย่างนี้มันไม่ work ว่างั้นก็แล้วกัน เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ทรงเลิก และหันมากลับมาเสวยพระกยาหาร ในที่สุด ก็ทรงอาศัยกายที่กระปรี้กระเปร่าเจริญอานาปานสติอีกหนกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก จนกระทั่งได้ถึงฌานสูงสุดในอานาปานสติ ไอ้ตรงนี้มีคนเข้าใจผิด เห็นไหมพระพุทธเจ้าก็ยังต้องเจริญสมาธิเจริญสมาธิท่านจึงได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่อ่านให้ทั่วถึง นั่นเขาว่าไว้ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าในสูตรอื่นยังมีอีกนี่ครับ เวลานั้น ได้ฌาน ก็ใช้ฌานที่ได้นั่นนะ เป็นบาทเจริญปัญญาที่เขาเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา เจริญยังไงเจริญโดยการพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ชรามรณะความแก่ความตายมีเพราะอะไรมีหนอ โอ้ความแก่ความตายมีเพราะมีชาติความเกิดและชาติความเกิดละมีเพราะมีอะไร ชาติความเกิดมีเพราะมีภพภพละมีเพราะอะไรมีภพมีเพราะ อุปาทานมีอุปาทานมันมีเพราะอะไรมีเพราะตัณหามีนี่ย้อนไปจนกระทั่งสังขารมีเพราะอวิชชามี ทีนี้ก็สังขาร เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ อนุโลมมาอีกทีหนึ่งในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าตรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่ตรงที่ได้ฌานจากการเจริญอานาปานสติ คำพูดที่ผมเปล่งออกมาทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่ปรากฏอยู่ในพระสูตร พอตรัสรู้ธรรมโดยประการอย่างนี้แล้ว เวลานี้ พิจารณาว่าเมื่อท่านดาบสทั้งสองตายไปแล้วใครเราจะรับฟังธรรมเทศนาของพระองค์ได้ นึกถึงกุลบุตรทั้งห้าคน ท่านทั้งห้านี้ ออกบวชพร้อมทั้งพระโพธิสัตว์ ทนุบำรุงพระโพธิสัตว์คล้ายๆว่าออกมาจากตระกูลกษัตริย์ อาจจะไม่ทนทานต่อวิธีการที่ทารุณเช่นนี้ ห่วงใยอาทรอยู่นะครับ คอยระมัดระวังอยู่ พยายามที่จะให้เกิดความสะดวกที่สุด พระพุทธเจ้าก็ทรงเล็งเห็นอุปการะคุณขอเราต้องไปโปรดห้าคนนี้ให้ได้ เวลานี้ กำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ป่าอิสิปตนมิคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ทั้งห้าท่านนั้นพอเห็นพระโพธิสัตว์เลิกล้มความเพียรเท่านั้นก็นึกดูหมิ่น ว่าในที่สุดก็ย่อท้อไม่เอาจริง คนย่อท้อไม่เอาจริงเราไม่อาจจะอยู่ร่วมปฏิบัติได้ ก็พากันแยกตัวไปปฏิบัติอยู่ที่ อิสิปตนมิคทายวันเสีย พระองค์ก็เสด็จไปที่นั่น ถึงที่อยู่ของท่านเหล่านั้นแล้วก็ทรงแสดงธรรมให้ฟัง ก็ทำเทศนาครั้งนั้นเมื่อเป็นธรรมเทศนาครั้งแรกก็ย่อมได้ชื่อว่าปฐมเทศนา ต่อมาเมื่อท่านนำเข้ามารวมไว้ในส่วนพระสูตรครั้งสังคายนาครั้งที่หนึ่งก็ได้ชื่อสูตรว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรที่ว่ามาทั้งหมดนี้ เป็นความเป็นมาของปฐมเทศนาว่ามันมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นก่อนนะ